ถ้าเต็นท์รถนี้ยอมคืนเงินดาวทุกบาททุกสตางค์แต่โดยดีก็ไม่ผ่อนอีกนะครับไม่ผ่อนไม่พอภาษีก็ไม่ต่อให้เขาอีกมั่วทั้งนั้นนะฮะมั่วมากเลยนะตรรกะเพี้ยนหมดเลยเนาะ สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิลปกรรถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงคัมภีร์รถมือ2กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อการขายรถยนต์มือ2กันอีกแล้วนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับเรามีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งรถใหม่รถเก่ารถมือ2นะครับสืบเนื่องจากเนื้อหาข่าวในช่วงนี้นะฮะก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งนะครับกับรายการโหนกระแส หลายคนก็เรียกร้องกันมาเยอะฮะวันนี้ในฐานะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือ2โดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาสรุปเนื้อหาข่าวจากรายการโหนกระแสให้ฟังกันแบบง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านตัวเนื้อข่าวในรายการเอามาลงเนี่ยตั้งแต่วันที่27 มีนาแล้วเนาะก็เลยมาสักพักหนึ่งแต่ว่าผมเพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปสรุปย่อยเนื้อหาข่าวให้ละกันนะครับซื้อรถมือ2 11 วันถูกไฟแนนซ์ตามยึดรถในรายการเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้เสียหายไปร้องเรียนกับพิธีกรนะหรือพี่หนุ่มนะครับซื้อรถมือ2มาจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งปรากฏว่าใช้ไปได้11วันนะฮะเป็นรถกระบะปรากฏว่ามีหน่วยยึดจากไฟแนนซ์นะฮะแห่งหนึ่งก็ไปตามยึดนะฮะบอกว่ารถคันที่เขาใช้อยู่เนี่ยอยู่ในรายชื่อที่เขาตามหามานานมากหลายปีนะครับมีหลักฐานอะไรชัดเจนเนาะแต่ว่าลูกค้าคนปัจจุบันที่เป็นผู้เสียหายก็ไม่ยอมนะครับก็ไม่ให้รถสุดท้ายก็มีการสู้คดีนะจ้างทนายแล้วก็แจ้งความกันไว้เนาะผู้เสียหายก็บอกว่าเขาไปซื้อรถมือ2จากเต็นท์รถแห่งหนึ่งแต่ซื้อรถด้วยวิธีการปกติเนี่ยไม่ได้เพราะว่าอาจจะเครดิตไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินทั่วไปได้ทางเต็นท์รถแห่งหนึ่งนี่ก็เลยเสนอทางออกว่างั้นก็มาผ่อนกับเต็นท์โดยตรงซิเดี๋ยวก็จะคิดดอกอะไรก็ว่าไปซึ่งอันนี้ก็ไม่ก้าวล่วงอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างผู้ซื้อผู้ขายที่เขาพึงพอใจทำสัญญากันนะครับใช้ไปได้11วันฮะก็มีหน่วยยึดจากไฟแนนซ์มาก็เลยสงสัยก็ตามกันไปที่เต็นท์ฮะเต็นท์ก็บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดระหว่างไฟแนนซ์เดิมกับลูกค้าแล้วก็เต็นท์เคลียร์ให้แล้วเนาะทุกอย่างไม่มีอะไรคุณกลับมาผ่อนได้ตามปกตินะครับก็สืบเรื่องไปสืบเรื่องมาก็ไปถึงเจ้าของคนแรกเลยนะครับก่อนที่รถคันนี้จะเข้ามาที่เต็นท์แห่งนี้เจ้าของคนแรกนะฮะเขาก็มาแสดงตัวบอกว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยขายรถคันนี้ให้กับเต็นท์นี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ขายเนี่ยเขาก็ยังติดไฟแนนซ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาขายแบบว่าปิดบัญชีไม่ได้เพราะว่าหนี้เดิมนี่มันโอ้โหมันสูงเกินราคาซื้อขายเจ้าของเต็นท์นี่นะฮะเขาก็อ้างว่าเขามีวิธีนะครับที่จะรับรถมาแล้วก็อาจจะเหมือนกึ่งช่วยฝากขายไป เรื่องค่างวดอะไรคุณไม่ต้องส่งแล้วนะครับเอามารถมาเอารถมาเดี๋ยวดูแลให้นะไม่ต้องห่วงปรากฏว่าเลยก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับสรุปนะครับง่ายๆนะฮะเจ้าของคนแรกนะครับได้นำรถคันนี้ที่ยอดไฟแนนซ์สูงเกินที่จะขายได้เนี่ยยอดนี้เกินไปให้เต็นท์รถแห่งหนึ่งนะครับเต็นท์รถแห่งหนึ่งก็อ้างว่าเรื่องค่างวดไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวทางเต็นท์จะดูแลให้รับรองไฟแนนซ์เดิมไม่ไปตามคุณแน่นอนไอ้รถคันนี้เนี่ยเต็นท์รถแห่งหนึ่งเนี่ยก็ได้ไปขายกับลูกค้าคนใหม่ที่ขับออกไป11วันแล้วไปโดนไฟแนนซ์ตามยึดถามว่าสุดท้ายแล้วจบยังไงก็ปรากฏว่าเจ้าของคนใหม่ที่ขับออกไปแล้วโดนตามไฟแนนซ์ตามยึดเนี่ยเขาขอเพียงแค่ขอเงินดาวคืนนะตัวรถไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแล้วเดี๋ยวเขาจะเอารถไปคืนกับเต็นท์รถนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยจะไม่มีเรื่องเลยนะบอกเลยว่ามันอาจจะไม่มีเรื่องเลยก็ได้มันอาจจะไม่เป็นประเด็นไม่เป็นข่าวเลยก็ได้ถ้าเต็นท์รถนี้ยอมคืนเงินดาวทุกบาททุกสตางค์แต่โดยดีแต่ปรากฏว่าเต็นท์รถแห่งนี้ก็ได้นะบอกว่าคืนก็ได้แต่ว่าคงคืนให้ได้ไม่เต็มนะเพราะถือว่าคุณเอาไปใช้รถตั้ง11วันแล้วมันย่อมมีค่าเสื่อมราคาหรือว่ามีส่วนที่คุณจะต้องจ่ายนะกับการใช้รถคันนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนาะโอ้เสียน้อยเสียยากเนาะไม่ว่ากันแต่ถามว่าจบตรงนี้ไหม ลูกค้าคนใหม่จบแน่นอนนะฮะจบแล้วถ้าเกิดว่าคืนรถกับเต็นท์ไปแล้วก็ได้เงินดาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นอันนี้จบแต่ที่ไม่จบคือผู้ประกอบการหรือเต็นท์รถแห่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเจอหลายข้อหาเลยนะครับเพราะว่าเอารถที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ในการโอนไม่มีสิทธิ์ไม่มีความเป็นเจ้าของเอามาขายโดยพลการนะแล้วทุกคำกล่าวอ้างเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามั่วทั้งนั้นนะฮะมั่วมั่วมากเลยนะฮะตรรกะเพี้ยนหมดเลยเนาะรวมถึงเจ้าของคนแรกโอเคอันนี้อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการแต่ว่าสถานการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต่างกันนะเพราะว่าความเป็นหนี้นี่ยังอยู่เต็มๆเลยแล้วรถก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับเต็นท์แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปเคลียร์กันแล้วกันนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังตกอยู่ในสถานะลูกหนี้นะครับทำไมเขาออกรถไปแล้วไฟแนนซ์ถึงตามยึดได้นะครับรถแต่ละคันนะฮะก็จะต้องมีความเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับถ้าเปรียบให้ฟังง่ายๆก็โฉนดที่ดินก็ต้องมีเอกสารสิทธิ์หรือที่เรียกว่าถ้าบ้านมีโฉนดรถยนต์ก็ต้องมีทะเบียนรถนะครับซึ่งการจะสืบว่ารถคันนี้เป็นของใครอันนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้รถกระบะคันเจ้าปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วณปัจจุบันหรือว่าณวันที่ยึดใครคือผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็ปรากฏว่าสืบไปสืบมานะครับกระบะคันดังกล่าวนี้ก็ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งอยู่แล้วก็ปรากฏว่าภาษีก็ขาดเกิน3ปีด้วยนะฮะทำให้ปัจจุบันนี้คันนี้เนี่ยไอตัวป้ายทะเบียนจริงๆเนี่ยยกเลิกแล้วนะฮะโดนยกเลิกแต่กรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในรถตัวรถเนี่ยยังอยู่นะฮะอ่ะประเด็นแรกทำไมไฟแนนซ์ถึงตามไปยึดได้ก็เนี่ยด้วยว่าตัวความเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเนี่ยยังเป็นของบริษัทไฟแนนซ์อยู่ซึ่งคดียังไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์เมื่อแสดงหลักฐานว่ายังเป็นเจ้าของรถยึดนี้อยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะตามยึดรถคันนี้ได้เพราะฉะนั้นเจ้าของคนใหม่นะครับเจอเคสแบบนี้ก็อาจจะตกที่นั่งลำบากเนาะเงินดาวก็จ่ายไปแล้วรถก็ไม่มีขับก็เลยต้องไล่เลียงกลับมาที่ผู้ขายโดยเต็นท์นี้ก็กล่าวอ้างว่ารับซื้อ รถในกึ่งเชิงซื้อดาวหรือว่าช่วยดูแลภาระหนี้ให้นะครับเพราะว่ามีปัญหาว่าลูกค้าบางคนออกรถมาแล้วผ่อนไม่ไหวพอจะไปขายเข้าเต็นท์เต็นท์ก็ตีราคาต่ำกว่ายอดหนี้ที่ยังคงอยู่ทำให้ไม่สามารถที่จะไปขายทั่วๆไปได้สุดท้ายแล้วนี่ก็คนแรกก็หลงเชื่อเอารถคันนี้เนี่ยมาปล่อยให้กับเต็นท์รถนี้นะครับโดยเต็นท์รถแห่งนี้ก็เดี๋ยวจะรับดูแลค่างวดให้ต่อไปนี้เจ้าของคนแรกไม่ต้องผ่อนแล้วเดี๋ยวฉันดูแลให้แต่ฉันจะดูแลในลักษณะกึ่งฝากขายนะเรื่องของปิดบัญชีเนี่ยคงยังปิดให้ไม่ได้ก็อาจจะผ่อนไปก่อนนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่าประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าเจ้าเต็นท์รถเอามาแล้วก็ดันไม่ผ่อนไม่ว่านะฮะช่วงโควิดนะแต่ละไฟแนนซ์ก็เปิดโอกาสให้กับลูกค้าสามารถไปติดต่อขอปรับโครงสร้างหนี้ได้เพื่อให้ยอดผ่อนมันถูกลงก็ดันไปหลอกเจ้าของคนแรกเนี่ยให้มาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ยอดผ่อนมันถูกลงผมก็ไม่เข้าใจจะทำไปทำไมนะในเมื่อไม่ผ่อนให้เขาแล้วยังไม่เรียกเขามาทำสัญญาให้หนี้เดิมที่มันเยอะอยู่แล้วเนี่ยเยอะออกไปอีกและที่น่าแปลกใจคือเจ้าของคนแรกก็หลงไปทำสัญญาเขาซะอย่างนั้นทั้งที่ตัวเองก็ยกรถให้เขาไปแล้วนะก็ยังตามไปทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยพักชำระหนี้ด้วยอะไรด้วยยอดผ่อนก็ต่ำลงมาแล้วเต็นท์รถก็ไม่ผ่อนอีกนะครับไม่ผ่อนไม่พอภาษีก็ไม่ต่อให้เขาอีกแล้วก็ไปขายลูกค้าคนใหม่นะครับโดยอ้างว่าเอ้ยลูกค้าคนใหม่เนี่ยคุณเครดิตไม่ได้นะไฟแนนซ์ทั่วไปไม่มีที่ไหนเขารับคุณหรอกนะเดี๋ยวผ่อนกับเต็นท์นี่แหละผ่อนกับเจ๊นี่แหละเดี๋ยวเจ๊คิดดอกให้นะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็ผ่อนไป11 วันก็เลยเป็นเรื่องอย่างที่ทราบนะครับประเด็นแรกนะฮะไฟแนนซ์มีสิทธิ์ยึดได้นะฮะเพราะว่าอาศัยว่าเขาเป็นเจ้าของเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายแม้ว่าป้ายทะเบียนจะโดนยกเลิกเนื่องจากภาษีขาดเกิน3 ปีแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องคืนรถให้กับไฟแนนซ์หรือว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์ตัวจริงไปก่อนนะเรื่องที่2นะครับการผ่อนกับเต็นท์โดยตรงทำได้หรือไม่แล้วปลอดภัยไว้ใจได้จริงหรืออันนี้ต้องบอกว่าจริงๆนี่นะปัจจุบันเนี่ยลูกค้าทั่วไปเนี่ย99%เนี่ยส่วนใหญ่เต็นท์ก็จะให้ผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่แล้วเพราะว่าเต็นท์ก็อยากจะขายแล้วก็ได้เงินก้อนมาจากไฟแนนซ์ให้มันจบเคลียร์ธุรกรรมให้มันง่ายๆเนาะแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีบางเต็นท์เปิดโอกาสให้กับผ่อนกับเต็นท์รถโดยตรงหรือผ่อนกับผู้ขายโดยตรงอาจจะเนื่องด้วยว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้คุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์แล้วเต็นท์ก็รู้สึกว่ารับความเสี่ยงได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายอันนี้แนะนำนะครับถ้าจะผ่อนกับเต็นท์อันนี้ไม่แปลกแต่ว่าก่อนจะทำสัญญาผ่อนเนี่ยช่วย ขอดู กรรมสิทธิ์ของรถกับเต็นท์ด้วยนะฮะดูอะไรก็ทะเบียนรถสีน้ำเงิน นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับตามภาพประกอบเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจว่าผ่อนครบตามสัญญาแล้วเนี่ยจะได้เล่มตัวนี้ที่เป็นชื่อเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะโอนมาให้เราได้หรือเปล่าอันนี้ควรระวัง ประเด็นต่อมานะครับการติด GPS ในรถมีจริงหรือแล้วทำได้ด้วยหรือนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่เจ้าของบอกว่าซื้อรถไปได้11วันแล้วนอกจากโดนยึดไม่พอเนี่ยเขาไปสืบไปสืบมาปรากฏว่าในรถก็มีการติด GPS จากเจ้าของเต็นท์ด้วยนะโดยเจ้าของเต็นท์ก็อ้างว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาก็ต้องป้องกันความเสี่ยงตัวเองในกรณีที่ลูกค้าเอารถไปแล้วไม่ผ่อนเขาจะได้ตามไปตามเอารถคืนได้ง่ายๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆทำไม่ได้นะครับแล้วเต็นท์รถทั่วไปก็ไม่มีนะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะบอกเลยว่าถ้าเต็นท์รถทั่วไปหรือผู้ประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งตัวบริษัทไฟแนนซ์เองที่เป็นสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีสิทธิ์ทำนะฮะ จะทำได้กรณีเดียวคือเป็นรถเช่านะฮะคือเราไปเช่ากับเขาคืออันนี้คือการเช่าเขาทำได้ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่มีใครทำแน่นอนนะถ้าท่านทำนี่คือท่านสามารถเล่นงานเขาได้เลยนะครับต่อมานะครับการขายดาวกับเต็นท์รถอะไรก็แล้วแต่ที่อ้างว่ารับซื้อดาวอะไรเนี่ยเราจะหมดภาระกับไฟแนนซ์จริงหรืออันนี้ต้องบอกว่าไม่จริงเลยนะครับอย่าได้หลงเชื่อนะครับการซื้อดาวจริงๆที่ถูกต้องจริงๆก็คือมีเพียงกรณีเดียวก็คือเราสามารถหาลูกค้าคนใหม่ได้แล้วก็พาลูกค้าคนใหม่ไปติดต่อไฟแนนซ์ขอเปลี่ยนตัวผู้เช่าซื้อนะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้ไฟแนนซ์เป็นคนอนุมัติไฟแนนซ์ก็ต้องพิจารณาเงินเดือนอายุงานหลักแหล่งนู่นนี่ดูว่ามีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะมาผ่อนแทนคนปัจจุบันหรือเปล่าถึงทำได้จริงๆก็อาจจะต้องมีการจ่ายค่างวดล่วงหน้า2งวดบ้าง3งวดบ้างรวมถึงจ่ายค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนสัญญาโอเคถ้าท่านทำได้อย่างนี้นี่คือการขายดาวที่ถูกต้องท่านหลุดจากความเป็นลูกหนี้ของไฟแนนซ์โอเคอันนี้ไม่ว่ากันถ้าทำได้แต่ในทางปฏิบัติต้องบอกว่ายากมากๆครับที่จะหาคนใหม่ที่รู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเนี่ยต่ำกว่าหนี้แล้วจะมารับหนี้ที่สูงกว่ารถคันนี้เป็นไปได้น้อยมากถ้าในกรณีที่เรามียอดไฟแนนซ์สูงเกินกว่าที่จะขายได้นะครับทางที่จะเจ็บตัวน้อยที่สุดเลยนะครับเราจะต้องเอารถไปคืนไฟแนนซ์หรือว่าถ้าเขามายึดแล้วก็ส่งมอบรถให้เขาแต่โดยดีไปเพื่อที่จะให้ไฟแนนซ์นั้นเอารถของเราไปขายทอดตลาดเพื่ออย่างน้อยก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อมาหักกลบลบหนี้เดิมหนี้เดิมก็จะถูกลงต่ำลงที่เหลือเราก็ไปตามหมายศาลนะฮะเพราะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเราเนาะเป็นคดีแพ่งว่าเราผิดนัดชำระหนี้เราก็ไปตามหมายศาลไปขอความเมตตาท่านว่าเราประสบปัญหาการเงินเศรษฐกิจไม่ดีนะอันนี้ศาลนั้นก็จะดูเจตนาว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่โอเคเขาอาจจะมีปัญหาจริงๆอันนี้ยอมความได้ไกลเกลี่ยได้มูลค่านี่อาจจะลดลงต่ำกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำนะฮะอันนี้เป็นข้อที่ต้องฝากไว้นะฮะสำหรับใครที่หลงเชื่อไปแล้วโอ้โหบอกเลยลำบากนะครับเพราะว่าเวลาไฟแนนซ์มายึดรถแล้วเนี่ยเราจะไปอ้างว่าเฮ้ยเราขายให้เต็นท์ A B C นี้แล้วนะ คุณไปตามกับเต็นท์สิไม่ได้นะครับสัญญาเนี่ยเราทำกับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์จะไม่รับรู้นะครับอะไรสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำหลังจากนี้ถือเป็นโมฆะทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์ยังมีสิทธิ์ตามหนี้กับเราทวงหนี้กับเราทุกบาททุกสตางค์โดยไม่สนใจว่าเราจะเอารถไปขายให้กับใครนะครับนะเวลาศาลนัดไปไกล่เกลี่ยศาลสืบสวนไปสืบสวนมาเราก็ตกที่นั่งลำบากนะฮะกึ่งฉ้อโกงเลยว่าเอ้ยคุณผ่อนไม่ไหวทำไมไม่คืนทรัพย์สินให้กับเจ้าหนี้เขาไปล่ะคุณเอาทรัพย์สินนี้ไปขายให้ใครก็ไม่รู้มันมีสิทธิ์ที่ไหนคุณไม่ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์คุณเป็นเพียงแค่ลูกหนี้หรือผู้ครอบครองอันนี้เราจะต่อสู้คดีได้ลำบากมากนะครับเราจะมีวิธีเลือกเต็นท์รถยังไงให้ปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปที่จัดไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินทั่วไปได้อันนี้ปลอดภัยที่สุดธนาคารที่มีชื่อทั้งหลายแหล่นะครับหรือว่าบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์บริษัทเงินทุนต่างๆนานาอันนี้หาได้ทั่วไปแต่การที่จะผ่อนกับเต็นท์ถามว่าได้ไหมได้เป็นสิทธิ์ของท่านแต่อย่างที่เรียนอย่าลืมขอดูเอกสารสิทธิ์เช่นทะเบียนรถชุดโอนว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโอนให้เราไหมเมื่อจบสัญญาแล้วนะครับและสุดท้ายนะครับคำแนะนำอันนี้ดีมากเลยพยายามเลือกซื้อขายรถกับผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วที่มีตราสัญลักษณ์สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วซึ่งผู้ประกอบการเหล่านี้ผ่านการคัดกรองอย่างเข้มงวดทั้งจากหน่วยงานภาครัฐเองก็ดีหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ดีหรือสคบนะครับมีตราสัญลักษณ์แบบนี้เลยยูชคานะครับอ่ะก็ฝากกันไว้นะครับกับข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับหรือถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับก็เลือกซื้อขายรถยนต์กับ19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจเรารับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1นาที มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอยากขายแนะนำกันมาได้เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ 5,000 ถึง 10,000 บาทแต่บอกกันล่วงหน้าก่อนนะครับส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยที่ ID Line ด้านล่าง @19sp เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันคัมภีร์รถมือ2ครับจับประเด็นจากโหนกระแสในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยถ้าท่านชอบสาระเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.